ได้อยู่บ่สุวรรณ ฮะ หาเห็ดหาเห็ดบ่ทันเห็นพ่อดอก อ่า
อืม อืมจ้าจ้า
เออ
ใช้แบบนี้
เอา
กูได้สั่
เอายายบิ่งได้อยู่บ่ มันอันนั้นมันเป็นอัน
ไม่ได้หลายวัน
ลืมข้าว หือ
ได้เหรอ
บ่บ่เอาจ้ะมาหาเห็ดจ้า ดอกเห็ดก็ดีจ้ะ เห็ดน้ำแรงเนาะ เห็ดผึ้งน้อยเห็ดผึ้งหวานจ้ะ หายากอยู่จ้ายามนี้ หาเห็ดมื้อนี้จ้าเห็ดบ่ทันได้ออกแล้วพากันหา
พากันอยากแห้ง
อืม
อืมเฮ็ดจะได้มันอยาก
อืมได้ส่ำนี้ล่ะ
เออ น้ำมันหน่อยๆเนี่ยมันแซ่บ
เมื่อยคัก
แต่วันก็ได้อยู่ถ้วย